เวน
พี่อิ่มแล้ว
จอด จอดแดกอย่างเดียวอีโมอีหอกหัก สวัสดีครับผมก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบหกหวยออกไม่ได้ซื้อหวยเลยบ้าที่เฮียกูลืมซื้อหวยว่ะ กูต้องแวะปั๊มซื้อหวยแล้ว <laughs> นะวันนี้มาช่วยน้ำท่วมนะครับที่หนองคายนะครับบ้านกวนวันนะครับก็ติดต่อเสร็จทาง ทีมงานกู้ภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะลงเรือนะครับวันนี้อาจจะได้ลงเรือ นะแจกของชาวบ้านนะครับที่อยู่ข้างหลังรถนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นของนะครับที่ขนมาครับเยอะมากเลยนะครับเยอะเยอะมากเลยนะครับสวัสดีครับแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ที่หนองคายนะครับหนองคายเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่โลถึงแล้วนะครับจากพีเอสมาที่บ้านกวนวันนะครับบ้านกวนวัน อำเภอกวนวันนะครับ วันนี้ใครอยู่แถวนั้นก็ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้หรือมาหาก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันขับรถมานะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ อนุโมทนาบุญทุกท่านเลยแล้วกันนะครับที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับในครั้งนี้นะก็ ผมว่าก็ยังมีอีก จังหวัดที่น่าเป็นห่วงในภาคกลางเราครับอยุธยานะครับเดี๋ยวเรามานัดดีมทีมกันนะครับวันไหน ถ้าเกิดน้ำท่วมหนักๆนะครับที่แถวบางบานนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะครับไปช่วยกันเซตทีมกันนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับรับฟังรับชมนะก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เตรียมเซตทีมนะครับเซตทีมนะครับเซตทีมนะ เซตทีมช่วยเหลือไว้นะครับผมแล้วก็เป็นพี่เอนะครับพี่เอ จัมโบเอนะครับก็จัดการให้นะครับเป็นธุระนะครับติดต่อทีมงานนะ ทีมงานให้นะครับในการที่ไปช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับมีลงมีเรืออะไรเรียบร้อยเลยนะครับขอบคุณแล้วกันนะครับพี่เอนะครับศิษย์พิมานสูรนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับใครอยู่แถวนั้นนะครับเช้าวันจันทร์วันนี้ขอให้ถูกหวยกันนะครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะครับจะได้มีเงินมาในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับ คิดฮอดหลายวันเอาติดติดดอยหลายวันโอเคติดดอยหลายวันโอเคสวัสดีครับใครอยู่แถวนั้นก็ทักทายกันได้นะครับหนองคายบึงกาฬอุดรนะครับผมก็ไปเส้นนั้นแหละนะครับ นะตอนนี้อาจจะเข้าหนองบัวก่อนนะครับมาเส้นหนองไอ้บ้านตรงนี้หนองบัวลำพูก่อนใช่ไหม หนองบัวก่อนแล้วค่อยถึงอุดรนะครับ ออกมาเส้นนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ลุยขงลุยเขาลุยอะไรมามากมายเลยนะโอ้โหชีเพชรพามาครับ เข้าป่าอย่างเดียวครับเมื่อคืนนี้นะโอ้ กว่าจะได้ถึงที่พักก็อยู่ที่ขอนแก่นประมาณตีหนึ่งนะครับประมาณตีตีเกือบเกือบตีหนึ่งนะก็พักรถก่อนนะครับ รับรองนะครับของส่งถึงที่แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับในไลฟ์สด นี่ก็กำลังเดินทางอยู่นะครับนะสวัสดีหน่อยไอ้นี่ครับลูกชายหญิงครับไม่ใช่ลูกกูนะไอ้สัตว์นะมองเป็นลูกกูเลยเฮียนะว่าอ่านไปนะครับ เอา สวัสดีครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับอันนี้ก็อยู่นี่แหละนะครับก็ทานน้ำใจนะครับ น้ำก็เพิ่งจะเข้ามากันแหละนะครับน้ำมาทางอีสานแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เลย ยกเลิกแผนนะครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับที่แม่สายมาที่อีสานแทนนะครับที่อีสานอาจจะเป็นดวงก็ได้แล้วอาจจะดวงนะครับมาอีสานบ่อยนะครับคงให้มาช่วยที่อีสานนะครับที่แม่น้ำโขงบ้านกวนวันนี่ติดแม่น้ำโขงเนาะ สิ่งไอหมู่บ้านหรือว่าบ้านที่ติดแม่น้ำโขงนะครับก็มักจะโดนผลกระทบนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีคงจะไปถึงแล้วนะครับชั่วโมงนิดๆนะครับคงไปถึงที่บ้านกวนวันแล้วนะครับ นะเดี๋ยวยังไงใครอยู่แถบนั้นนะครับคงได้เจอกันนะครับ หนองคายก็เป็นจังหวัดที่มาทุกปีอยู่แล้วนะครับหนองคายบึงกาฬเนี่ยนะครับมาทุกปีเลยนะครับถ้าเกิดสังเกตนะครับคนแถวนี้ก็จะเจอผมนะครับจะเจอผม เมื่อเช้านี้แวะกินร้านลาบนะครับก็ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปครับเจ้าของร้านนะเออเอาก็รู้จักเยอะเหมือนกันนะครับเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีคนรู้จักนะครับสาธุครับโอเคสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับนะเห็นตาเหินนะครับ นะ เข้ามาดูนะครับ มีคนเรียกแก๊ปเรียกโบมาหนองคายก็มาได้นะครับนะใช้บริการตาเหินได้นะครับ ตอนนี้ตาเหินขับแก๊ปขับโบแล้วนะครับอยากเจอก็เอามา เหมารถตาเหินมาดีกว่าเว้ยนะก็ลองเหมาดูนะครับแกตอนนี้ขับแก๊ปขับโบก็อุดหนุนแกนะครับนะเหิน นะเหินหาวนะครับตอนนี้ไม่ใช่เหินบีทีแล้วนะครับเป็นเหินฟอร์จูนนะครับ นะ ถ้าผู้หญิงสวยๆนะครับไม่ต้องจ้างครับเหินไปให้ฟรีนะครับนะลองดูแล้วกันนะครับ เรียกได้นะครับเรียกมาที่หนองคายได้นะครับอยู่นี่แหละนะครับ ก็คงจะลงเรือนะครับวันนี้นะครับน่าได้ลงเรือแน่นอนแหละนะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ดูแล้วกันบรรยากาศนะครับความ เดือดร้อนนะครับคนจะได้เข้ามาช่วยเหลือกันนะครับบางที นะน้ำใจในการที่เราทำบุญใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยนะครับกับน้ำใจที่เราทำกับคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับ พระก็คนคนก็พระเหมือนกันแหละนะครับไม่ง่ายนะครับเหมือนกันแหละนะเอออะไรเดือดร้อนเราช่วยเหลือนะครับผมว่ามันได้บุญกุศลอยู่แล้วนะครับ แค่เรานำสิ่งของหรือสิ่งที่เราพอมีนะครับไปให้เขานะครับเป็นผู้ให้มักได้เสมอนะครับจำไว้เลยนะครับ การเป็นการเป็นผู้ให้นะครับนะมักได้เสมอการเป็นผู้รับนะครับผมนะก็ได้เช่นกันนะครับให้กับรับเนี่ยนะครับ นะ ถ้าผู้ให้นะครับให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจผู้รับนำไปใช้ประโยชน์นะครับบุญนั้นจะเกิดแน่นอนนะครับผมนะอันนี้คือองค์ประกอบของบุญนะครับสวัสดีพี่รพัฒน์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับแชร์กันเยอะๆแล้วกันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะ โอ้ยไอ้บ้านเอาน้ำให้กูหน่อยข้างหลังมีไหมน้ำที่เติมน้ำมันน้ำแถมอ่ะมีวะ เปิดน้ำให้หน่อยดิของเยอะครับไม่รู้ของเขิงไปไหนครับนะหิวน้ำนะครับนะ ของเขิงขยะขยะเต็มเลยครับมาคราวนี้ต้องล้างรถใหญ่เลยนะครับ ข้างๆนี่ไม่มีผู้หญิงแล้วนะครับมีแต่ผู้ชายครับตอนนี้นะ ฝากเลยฝากฝาก เฮ้ อีโมแวะซื้อน้อยหนาซื้อของแดกครับขี้เกียจรอครับล่วงหน้ามาก่อนเลยดีกว่าครับนะเออเอา นะ ร้อยสามเก้าแล้วขอบคุณอีสานมัทินนะครับดาวสามร้อยดวงนะครับ ท่านเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้องทางหนองคายคงได้เจอกันนะครับคงได้เจอกันเอามาเยอะมากครับของบานเลยนะของเยอะเลยนะครับรับรองถึงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง นะในสิ่งที่ทุกคนได้ร่วมกันมานะครับผมก็เป็นสะพานให้นะครับ เชียงรายไม่ได้ไปแล้วนะครับเชียงรายน้ำเริ่มลดแล้วนะครับก็เลยไม่เข้าไปนะครับตอนนี้ผมมาที่ที่เขาเดือดร้อนนะครับผมไม่ได้ยึดติดกับพื้นที่นะครับคือเรามีของนะอยู่หลังรถอยู่แล้วนะครับในประเทศไทยไปได้หมดนะครับสำหรับคนที่เขาเดือดร้อนนะครับอย่างนี้นะ สำหรับคนที่จะเดินทางมาหาผมก็มาที่จังหวัดราชบุรีนะครับอยู่อำเภอบางแพจับเชียร์ที่สำนักวิมานอสูรนะครับมาได้นะมาได้นะครับ ร้อยสิบเก้านะครับเอาแชร์ไปขอให้เดินทางปลอดภัยครับอาจารย์โอเคนะกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับใครให้ดาวไม่ได้ก็กดแชร์ก็เหมือนกับนะครับให้กำลังใจผู้ไลค์แล้วกัน ตอนเมื่อคืนนี้มาก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับฝนตกตลอดทางเลยตกแรงด้วยนะ พายุเข้านะครับเดินทางปลอดภัยครับโอเค ทีมงานผมลงพื้นที่แล้วครับโอเคเด็กการนะครับลงพื้นที่แล้วเนาะเอ่อบางคนก็อยู่หนองคายนะครับบางคนบางทีมก็อยู่หนองคายบางทีมก็อยู่เชียงรายนะครับแต่ก็ถือว่าช่วยเหมือนกันแหละนะครับก็เลยแยกมากันนะครับผมผม ผมวันนี้มาสองคันนะครับมาสองคัน ไข่ยังไม่แตกครับไข่แค่ร้าว <laughs> นะขับยังกระเหาะครับไอชิบหายร้อยสี่ร้อยหกไอเวนนะครับ ร้อยสี่ร้อยหกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็วันเกิดแล้วนะครับก็เหมือนกับทำบุญก่อนวันเกิดนะครับประมาณนั้นเหมือนกับสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ วันเกิดผมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะหาบุญแบบนี้นะครับในการทำนะครับผมว่ามันได้บุญเยอะดีนะครับนะ ได้บุญมากนะครับ เพราะอะไรที่เป็นบุญนั่นก็คือบุญหมดแหละนะครับ การให้คือบุญนะครับถามว่าการรับนี่เป็นบุญไหมครับการรับนี่คือการได้ความสุขจากคนที่ให้มากกว่านะครับคนให้จะได้บุญนะครับ คนรับอย่างเดียวไม่รู้จักเป็นผู้ให้นะครับมันก็ไม่ได้บุญแหละนะครับแต่การที่เรารับแล้วเราต้องให้ด้วยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับในสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะ วันนะครับโอเควันสิทธิมานอสูรนะครับบอกตาจรด้วยนะครับไฟสำนักนะครับเบิกตังค์ซื้อได้นะไอ้ไฟยี่สิบสี่ดวงที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับลองไปดูดูที่ ที่ไอ้นี่ก็ได้นะครับไอ้โฮมโปรนะครับโฮมโปรว่ามันเท่าไหร่อะไรต่างๆนะครับลองคำนวณดูแล้วกันนะเราเรามาบอกแล้วกันนะครับจะได้ติดสำนักนะครับงานที่เจ็ดที่แปดธันวามันจะได้โอเคนะครับ แล้วก็กำแพงถ้าเกิดมันซีดไปก็พ่นให้มันเข้มๆได้นะครับสีมันเงาๆนะประมาณนั้นนะครับฝากดูพื้นปูด้วยแล้วกันนะครับ สั่งงานทางไลฟ์เลยครับตอนนี้ เราก็อยู่ที่สำนักเขาก็ทำงานกันแหละนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับเขาก็มาช่วยกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงาน thank you ขอบคุณนะครับ <laughs> นะไม่ได้เงินไม่ได้อะไรนะครับแต่ได้ใจประมาณนั้นนะครับสาธุครับเดินทางปลอดภัยโอเคครับผมเออ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วกันนะครับไอ้บ้ามึงดูที่มีใครมาคอมเมนต์บ้างไอ้สัตว์เจ๊เบียบมาคอมเมนต์มึงหรือเปล่าดูดิ ดูเจ๊เบียบดิไอ้สัตว์ เออเจ๊เบียบเขาเป็นห่วงเป็นใยเห็นทักมาแต่เช้าเลยแชทนะว่าเป็นไงบ้างเป็นห่วงนะแหมเจ๊เบียบนะครับ ห่วงนะครับห่วงแฟนในอนาคตนะครับไอ้บาสนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดี ใครไปเนี่ยนะไอ้หญิงครับแม่ไอ้บาสนะครับใช่ไหมแม่มึง ไม่ต้องห่วงนะไอ้หาลูกมึงนะครับไม่ได้ทำเสียคนแน่นอนนะครับ <laughs> นะแค่ทำให้เสียตัวนะครับแต่ไม่ทำเสียคน นี่ก็อีกประมาณร้อยแปดโลนะครับถึงแล้วนะครับไม่ไกลนะผมขับรถแป๊บเดียว ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วนะครับบ้าน บ้านอะไรกูจำชื่อไม่ได้ละ
บ้าน
บ้านอะไรวะกวนวัน
บ้านบ้านวันครับ
โอเคบ้านกวนวันครับไอ้นี่ก็เสือกไม่จำเหมือนกูเลยมึงไอ้เวรนะ
ไม่ชื่อไม่ออก
นึกชื่อไม่ออกครับบ้านกวนวันครับ
ไปท่าบ่ออย่างเดียวนะ
ตอนแรกก็จะจับไปท่าบ่อนะครับหนองคายครับชิบหายแล้วกูเอาตูดซะยาวเลยมึง ยูเทิร์น หลบมานี่ก่อนครับทางโอเคครับทางโอเคเลยนะครับทางดีมากนะครับ อันนี้น่าจะทะลุหนองบัวลำพูนแล้วก็ผ่านอุดรธานีแล้วเข้าหนองคายนะครับมาดูแล้วนะ นกนัชชาโคตรเฮงครับขอบคุณมากครับสำหรับนกนัชชาโคตรเฮงนะครับที่เอา ของนะครับมาช่วยน้ำท่วมค่อนข้างเยอะๆนะครับขอให้งวดนี้นะครับเฮงรวยปังแล้วกันนะครับสมชื่อนะครับเฮงรวยปังขอยอดวันนี้ห้าพันนะครับโอเคครับได้เลยนะน้องไอ้แม่แม่บาสครับห้าพันเนี่ยจัดไปครับ นะขอได้ยอดห้าพันแล้วกันนะ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆวันนี้เฮงรวยๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ถูกหวยทุกคนนะครับ วันนี้ก็รวยๆกันทุกคนเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะ ก็ซื้อหวยขอให้ถูกแล้วกันนะครับทางอะไรขอให้ได้แล้วกันนะ วันนี้ร่วมบุญมาขอให้วันนี้รวยแล้วกันนะครับรวยนะ ขับขี่ปลอดภัยครับโอเคขับขี่ปลอดภัยแหมมีคนปลอดภัยกันเยอะแยะมากมายเลย เจอก็ทักทายแล้วกันตอนนี้อยู่ อำเภออุบลรัตน์แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าหนองบัวแล้ว ค่อยๆขับก่อน วันนี้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์โอ้โหเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ทะเบียนกูนะงวดที่แล้วออกศูนย์หกนะครับวันนี้ออกเก้าศูนย์อีกเลยก็ว่ากันไป นะเอาเลยมึงก็แทงอะไรแทงเลยครับนะบาสดูแลตัวเองดีๆนะครับโอ้โหให้มีคนเป็นห่วงด้วยบาสแน่นอนจริงนะ อืมเจ๊เบียบบอกไว้บาสดูดิเจ๊เบียบทักมายัง นะครับเจ๊เบียบนี่ก็เป็นห่วงน้องบาสจริงๆนะครับไม่เป็นไรครับแม่หญิงบอกขอให้ลูกสะใภ้เป็นคนดีครับถึงอายุเจ็ดสิบแม่ไอหญิงก็ยกให้ครับไม่มีปัญหาครับผมนะเจ๊เบียบ นะ รักแท้นะครับรักแท้นะครับผมรักแท้นะครับรักแท้เกิดขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ติดต่อ ติดต่อได้เลยครับติดต่ออะไรไว้งงเดินทางปลอดภัยครับโอเคขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับที่ อวยพรให้เดินทางปลอดภัยครับปลอดภัยแน่นอนครับ เหยียบมาร้อยสี่ร้อยห้าเลยเมื่อคืน นะ เปลี่ยนแผนกระทันหันครับแต่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ไปเตลิดไปไกล ทรงผมทรงนี้ถูกใจแม่มากครับเป็นไงถูกใจแม่แล้วมึงดูแม่มึงดูลูกดิดูทรงผมนี่ครับหล่อมากครับไอ้เหี้ยไม่ใช่ทรงส้นตีนเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์นะผมก็หย่อยเหี้ยสักไปดัดให้หย่อยอีกไอ้เวรนะครับมันจะหล่อเอาเหี้ยอะไรมาหล่อชิบหาย กูว่าผมหยิกอะไรไอ้สัตว์นะผมหย่อยมึงไหลชิบหายกูเลยต้องตัดทรงนี้แหละ อย่าให้หยิกเป็นหมอยใช่มึง ผมนะไม่ใช่หมอย นะครับเดินทางปลอดภัยครับโอเค ซ้ายเลยขวาอุดร อืม มันทะลุได้มาทางนี้เราไปได้หลายทางเว้ย
ทะลุทะลุ
อุดรธานีสี่สิบหกกิโลเหรอวะเฮ้ยถึงอุดรแล้วเหรอหนองคายเก้าสิบเจ็ดโอ้โหเหี้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยนะ
ใช่ครับ จะถึง แต่ไปโผล่ในเมืองเลย
เดี๋ยวก็โผล่แล้วครับตอนนี้นะครับเหลืออีกประมาณร้อยห้าโลถึงแล้วนะครับ พี่น้องหนองคายนะครับของเต็มรถเลยนะครับตอนนี้โชคอันนี้หมดแล้วครับยุบหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่รถบรรทุกครับนะมันไม่มีแหนบครับมันก็เลยต้องใช้โชคนะครับก็ นะคืนนึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรถพังไม่ว่าครับนะ เปลี่ยนโชคได้ครับไม่ซีเรียส คิดถึงกระบะเลยครับตอนนี้โอ้โหหาไอ้กระบะได้ลุยได้อะไรนะครับแหนบ สวัสดีครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับ
ชิเปลี่ยนมาแล้ว
โอ้ เจ๊เบียบมาแล้วเจ๊เบียบว่าไงบ้างไหนบอกดิ
ยังยังไม่ได้พิมพ์
อ๋อเจ๊เบียบยังไม่ได้พิมพ์นะเจ๊เบียบเพิ่งเข้ามานะครับเป็นบาสไม่ได้ครับเจ๊เบียบไม่ต้องเข้ามาตลอดครับ <coughs> คู่แท้ครับคู่แท้มาเจอกันที่นายางนะ อาจารย์หลอกกับบาสครับอุ้ยไม่ได้หรอกครับบาสหลอกอ่ะครับบาสยังน้อยอยู่เลยมีนะ ไอ้บาสหลอกเยอะครับนะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองแปด
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาใช่ไหมสิห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวานะครับเขาบอกนะ เออเอาห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตั้งแต่ไปไล่ผีออกมาตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับโอเคครับดีใจด้วยแล้วกันนะครับชีวิตผมนะครับเอาง่ายๆนะช่วยคนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองแปดแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองแปด
เห็น ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยบัสไอ้เหี้ย
ไปไปนี่ไปนู่นนะ
งงทางออกขวานี่เนาะ ไอสัตว์ทางโคตรงงเลย ชิบหายอ๋อนี่เอาขวานี่ก่อนนะ
แต่
ปื๊ดโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังคุยกับสิริอยู่ครับแป๊บนึงนะ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองแปด
จ้ากูเลี้ยวตามมึงแล้วสิริเฮีย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองแปดอีกสองกิโลเมตร
โอเคร้อยยี่สิบแปดครับ สองกิโลเมตรแล้วไปไหนเลี้ยวขวาอีกโอ้โหทางเลี้ยวเยอะนะ ตอนนี้ก็นี่อะไรเนี่ยอุดรหรือหนองบัววะ
อันนี้ยังหนองบัวอยู่
อ๋อหนองบัวลำพูอยู่ครับตอนนี้หนองบัวครับอยู่หนองบัวทักทายได้นะ แล้ววิ่งมาทางผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จี พี เอส แม่งมามาทางนี้นะครับก็มาตามมันนะครับวิ่งชัยภูมิข้ามเขามาตลอดเลยครับพานะ เพชรบูรณ์ชัยภูมินะครับออกนะบึงสัมพันธ์นะครับเส้นนั้นนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามานะครับรับฟังรับชมนะครับรับฟังรับชมผมนะครับก็ฟังบนไปเรื่อยๆนะครับชั่วโมงนิดๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไปไลฟ์สดที่บริเวณ น้ำท่วมให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันหนักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ถึงหนองบัวแล้วนะครับพอหนองบัวลำพูแล้วนะ พอหนองบัวแล้ว <coughs> อีสานนี่ขาดจังหวัดเดียวที่ยังไม่ได้ไปครับอุบลราชธานีครับ <laughs> นอกนั้นผมว่าผมน่าจะไปเกือบ เกือบหมดแล้วนะครับภาคภาคอีสานขาดอุบลที่ยังไม่ได้ไป ภาคใต้น่าจะเป็นจังหวัดสตูลนะครับที่ยังไม่ได้ไปนะครับสตูลนะครับภาคใต้ แล้วก็ยะลานะครับสองสองที่นะครับแต่ได้ครับไปอยู่จอยร้องนะครับไม่ได้ไป ยะลานะได้ไปแค่ปัตตานีกับจอยนราธิวาสครับยะลาไม่ได้แวะเข้าไปนะครับ ส่วนภาคใต้ก็นะครับยะลากับสตูลที่ยังไม่ได้ไปแล้วนั้นผมก็ไปหมดแล้วนะครับ ไปหมดแล้วผ่านหมดแล้วนะครับ ก็เก็บครบแล้วครับเมืองไทยตอนนี้ ภาคเหนือครบทุกจังหวัดแล้วนะครับภาคกลางกูครบยังวะ ภาคกลางภาคกลางก็น่าจะเกือบเกือบครบแล้วนะผมว่า ทั่วประเทศ กินข้าวแล้วครับลูกบาสครับแหมมีแต่คนห่วงบาสไว้สัตว์ไม่ห่วงกูเลยเว้ยชิบหาย เจ๊เบียบมาแล้วครับสวัสดีครับโอ้เจ๊เบียบมาแล้วครับโอเคครับนะเจ๊เบียบมีอะไรฝากบอก
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
น้องบาสไหมครับ นะ น้องบาสหวั่นไหวแล้วครับตอนนี้เจ๊เบียบมาทักแต่เช้าทุกเช้าเลยครับเจ๊เบียบนะ นะ เอฟ ซี ภูกระดึงครับเพิ่งผ่านทางเข้าภูกระดึงมานะครับ จะมาลงพื้นที่ครับโอเคครับจะได้เจอกันนะครับผมก็มาลงพื้นที่เหมือนกันนะครับวันนี้นะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ก็ไปรับสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ
เลี้ยวขวา
คือเวลาว่างไงนี่ครับอะไรเจ๊เบียร์บอกแป๊บซื้อหวยก่อนขอพรให้ถูกหวยวันนี้ยายเบียร์ซื้อหวยก่อนเลยครับลืมไปบ้านเลยเฮียนะ สาวใช่ไหมครับที่เก็บครบครับสาวๆนี่ยังเก็บไม่ครบครับยังตายไม่ได้ครับตราบใดที่ยังไม่ครบทุกจังหวัดนะครับ นะได้แค่เที่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดสาวๆนี่ครบทุกจังหวัดนี่ดูท่าน่าใจนี่นะครับ เจ๊เบียร์บอกรักเด็กด้วยนะครับเจ๊เบียบนี่เปย์สายเปย์นะครับที่จนๆนะครับที่ไม่มีตังค์ไม่ใช่ครับเปย์หนุ่มๆหมดนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเห็นหนุ่มอ้อนไม่ได้ครับ
ขับต่อไปอีก
เบียบโอนไวครับนะ
สี่จุดสองกิโลเมตร
เบียบโอนไวครับใครรักเบียบเบียบให้หมดนะครับเบียบลำบากได้ครับแต่ผัวเบียบห้ามลำบากครับประมาณนั้นเลยนะครับ <laughs> เออเอา เดินทางปลอดภัยค่ะอาจารย์โอเคครับโอเคน้องน้ำผึ้งหวานนะครับผมขอบคุณมากเลยแล้วกันนะ สวัสดีวิทยานะครับพี่วิทยานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะ กลับวันไหนครับยังไม่รู้เลยครับกลับวันไหนครับรู้แต่วันไปครับวันกลับก็ไม่รู้เหมือนเช่นกันนะครับแต่กลับก่อนวันศุกร์แน่นอนครับ นะคือศุกร์ต้องมาถึงสำนักแล้วนะครับเพราะว่าวันเสาร์ต้องรับสิทธิ์นะครับ ยังไงศุกร์ก็ต้องมาถึงครับผมว่าน่าอาจจะนั่งล่องมาวันพฤหัสก็ได้นะครับกลับนะผมว่านะอาจจะกลับวันพฤหัสนะครับพฤหัสนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็ต้องมาถึงที่ สำนักนะครับเพราะเตรียมพร้อมในการรับสิทธิ์ ชื่นใจแม่ครับโอ้โหชื่นใจหญิงเลยไอ้ชื่นใจหญิงนี่คืออะไรวะเนี่ยยายเบียบนะครับได้ครับนะ เดินทางปลอดภัยครับโอ้ปลอดภัยพระอะไรไม่ได้อยู่ข้างบนในบ้านโอ้โหอันทางครับ
ยังไม่เคยขึ้นวัด
เส้นทางมันก็โอเคนะผมว่ามันมันมีความสุขดีนะครับในการที่ว่าเราขับรถไปได้มองทางได้ท่องเที่ยวนะครับมันโอเคนะผมว่า นะมันเป็นอะไรที่มันดูอิสระดีนะครับคลายเครียดได้นะแต่ว่าเราขนนะครับ กองเสบียงบุญมาเต็มรถเลยนะครับสำหรับ ความหวังนะครับของทุกคนที่ผ่านผมมาครับบางคนมีเงินไม่มีเวลานะครับ เขาก็จะฝากครับคนที่เขามีเวลานะครับเอาไปต่อบุญให้นะครับผมแล้วบุญวันนี้มันก็ถึงนะครับ แก่งกระจานบ้านคนยากไร้เยอะอยู่นะครับ กุ้มใจเลยมีลูกชายหล่อโอ้โหลูกชายหล่อครับแหมเหี้ยนะกูก็งงเลยในอ๋อคุยเรื่องไอ้บาสกันไม่ได้คุยเรื่องกูเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าคุยเรื่องเหี้ยอะไรเรื่องไอ้บาสเอา เอาเลยให้บาสแต่งงานกับเจ๊เบียบนะกูให้ทองสองบาทเอานะ นะถ้าเกิดสมมติไอ้เจ๊เบียบกับไอ้บาสได้กันกูให้แต่งกูให้ทองสองบาทเลยเดี๋ยวไอ้บาส เอา
มีใช้
สาธุบุญด้วยครับผมโอเคกุ้มใจเลยลูกชายหล่อนะครับอ่านก่อนแล้วกันไปด้วยครับมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะ กลับอาจจะพฤหัสเลยนะครับอาจจะกลับนะศาสนาเดินทางปลอดภัยโอเคอ่านก่อนตอนนี้ติดไฟแดงนะครับอียุ้ยนะครับแหมเดินทางปลอดภัยอียุ้ยนะมึงนะ ช่วยงานตาจอด้วยนะยุ้ยนะ เออ พึ่งน้อยพันล้านโอเคครับพึ่งน้อยพันล้านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ชีวิต เชมานีนะครับผลเลาะขำเลยนะครับถ้าจะเบียร์ไปบาสได้กันค่อยสองบาทไอ้สองบาทก็แปดหมื่นไรบาทเนี่ย แปด นะตอนนี้ถ้าเกิดทองสองบาทมึงได้เกือบแปดหมื่นเลยนะไอ้บาทแปดหมื่นได้นะเอาไหมไอ้บาท ไอ้สัตว์แต่แต่งกันต้องอยู่ด้วยกันให้ครบสองปีนะไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายไม่ใช่แต่งวันเดียวเลิกละมึง เดี๋ยวไปผูกข้อไม้ข้อมือให้แล้วขอที่พิษโลกเลยจะเบียบเนี่ย เกือบแสนแล้วนะมึง สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับสวัสดีท่านนะครับอย่าลืมนะจอนี่เฮียคำนวณค่าไฟมาด้วยนะว่ายี่สิบสี่ดวงเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะโอนให้นะครับเงินนะ เออแล้วก็ดูครับโคมไฟขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับโคมไฟหน้ารั้วที่ทีมงานนะครับผมจังหวัดนนทบุรีกูจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับที่ปาร์ตี้หมูกระทะในวันนั้นนะครับที่เอา โคมไฟมาให้นะครับนะที่ร่วมบุญกันมาแหละนะครับเป็นเป็นเป็นไอ้นี่นะครับเป็นโคมดินเผานะครับ ที่ใส่ ครอบไฟนะครับบริเวณกำแพงรั้วนะครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับขอให้ชีวิตมีแสงสว่างนะครับมีแสงสว่างนำทางแล้วกันนะ สามสิบเก้ากิโลเลี้ยวซ้ายเหลือชั่วโมงนิดๆถึงนะครับ เก้าสิบกว่ากิโลแล้วนะครับเร็วครับเร็วไม่นาน
แม่มณีบอกปลาคาร์ฟตายหนึ่งตัว
แม่นี่บอกว่าอะไรนะ
ปลาคาร์ฟตายหนึ่ง
ปลาคาร์ฟตายหนึ่งตัวชิบหายแล้วปลาคาร์ฟตายแล้วช่างมันครับไม่เป็นไร ปลาคาร์ฟเซ็ต ตัวคาร์ฟตัวใหญ่ตัวเล็กไว้ ที่ตายเนี่ย หนึ่งตัวนี้ใหญ่หรือเล็กวะเดี๋ยวมันจะลามตายกันหมดหรือเปล่าปลาคาร์ฟ <laughs> ครับตายไปหนึ่งแล้วนะครับผม นะ ปลาถ้าเลี้ยงปลาไม่รุ่งนะครับงั้นก็ปล่อยจระเข้ไปเลยครับดูทรงแล้ว นะเจมานีนะไอ้เหี้ยปลาคาร์ฟมันเลี้ยงยากก็เลี้ยงไอ้เข้ไปเลยบ่อนั้นนะครับดูทรงแล้วนะ อาจารย์อะไรไหมเนี่ยอาจารย์แล้วอาจารย์มีรุ่นรุ่นอะไรวะมีรุ่นน้องผู้หญิงสวยๆไหมครับไม่มีอะไรไอ้เหี้ยกูกำลังหาอะไรสัตว์มึงมีให้กูไหมล่ะรุ่นน้องผู้หญิงสวยๆเนี่ยไอ้ชิบหาย กูมีแต่ผู้ชายเนี่ยไอ้ห่า นะ อยู่กับทหารนะครับมันจะไม่มีอะไรล่ะผู้หญิงนะครับมีแต่ผู้ชายครับ แวะปากช่องหนองคายก่อนนะคะโอ้เพนเพนเพนนะเจ๊เพนนะครับเจ๊เพน
หนองตะแก้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงว่างแล้วจะแวะนะครับที่ปากช่องนะครับปากช่องนะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง save แบตไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนถึงพื้นที่แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่ติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ